สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตถั่วฝักยาวค่ะ ออกฝักแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีฝักแล้ว มีฝักแล้ว นี่ยังเล็กอยู่ นี่ค่ะ กำลังเท่าตะเกียบ โอ้ หลายรุ่นอยู่ ทั้งดอกทั้งฝักเต็มเลย อีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกก็ดกนี่ ดู ดอกดกค่ะ ถั่วฝักยาวในล้อยางนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูล้อยางก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่า ไม่เห็นล้อยางเลย นี่ค่ะ เราปลูกในล้อยางจริงๆนะคะ นี่ ตรงนี้ยาว เป็นศอกแล้ว <laughs> ยาวเยอะแล้วนี่ ออกก่อนเขาเนี่ยตรงเนี้ย ฝักตรงๆดีจัง เด้อ จะได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย แต่ใบก็มีเสียอยู่นะ ใบเป็นเชื้อราเนาะ เราจะได้กินถั่วฝักยาวแล้ว ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ปลอดภัย ปลอดสารเนาะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เราเจอหนอนเนี่ย เนี่ย หนอน อ๋อ ตัวออกไปแล้วแหละ ดูเขาทำใย สวยมากเลย ผีเสื้อมั้งออกไปแล้ว เหลือแต่ซาก เนี่ยค่ะ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวก็จะมีอายุยาวหน่อยนึง เราก็น่าจะมีกินผักช่วงกินเจพอดี ผักแพงเราก็ไม่สนใจเนาะ เราก็จะกินถั่วของเรานี่แหละ <laughs> ถั่วของเรา เนี่ยค่ะ งามจังเลย ดูใบก็ใหญ่ๆ งาม แต่ดอกก็เยอะอยู่ บางทีก็จะบ้าใบจนไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ มีฝักแล้ว มีฝักแล้ว นี่ค่ะ วันนี้พามาอัปเดตถั่วนะคะ ก็จะมีตัวอะไรมาดูดใบเหมือนกัน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ